ครับที่เห็นนี่เป็นการเตรียม เบื้องต้นนะครับ ในการเข้ามารับงาน เป็น บริหารงานหรือว่าควบคุมงานก่อสร้างอาคารนะครับ ในช่วงแรกเรายังไม่มีสำนักงานที่ เป็นทางการ นะครับ หลังจากที่เรา โยกย้ายเดินทางมาเพื่อที่จะมา ทำงานนะครับ วิศวกรโยธาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานที่นอนสถานที่พัก ไปถึงที่ทำงานก็ต้องหาที่พักใกล้ที่ทำงาน แล้วก็ รีบ หาแบบ มาศึกษาไม่ว่าจะเป็นผัง layout นะครับผัง layout ของไซต์แล้วก็มีแผนงานหลัก ซึ่งก็ ดึงมาจาก เอกสารแนบสัญญานะครับ ในช่วงนี้ ก็ต้องทำความรู้จัก กับบุคลากร ของทั้งองค์กรของตนเอง แล้วก็ ไป รู้จักกับทางผู้ควบคุมงานของเรา ไม่ว่าจะเป็น consult หรือทาง owner นะครับ ไป เข้าร่วมประชุม แล้วก็เตรียมเอกสาร รูปแบบหรือวิธีการติดต่อกัน นะครับขณะเดียวกันที่หน้างานก็ต้องเริ่มเดิน เช่น ถ้ามีผัง layout แล้วเราก็ต้องไปหาจุด หน้างานว่าจะต้องตั้ง สำนักงานหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์ตรงไหนบ้าง ตรงไหนเป็นจุดสต็อกวัสดุ ตรงไหนเป็นทางเข้าทางออกนะฮะทางเข้าทางออกของ การสัญจรของรถ ที่จะมาส่งวัสดุ หรือผู้มาติดต่อ สำนักงานสนาม นะจุดที่ตั้ง ไฟฟ้าประปาหม้อแปลง